สวัสดียามเช้าค่ะ
เมนูเช้านี้นะคะ เช่นเคย แต่ว่าวันนี้เราจะทำแบบใหม่นะ เราจะมีวิธีการประยุกต์ พอดีว่าวันก่อนมีโอกาสได้ดูคลิปค่ะ ซึ่งมันจะเป็นคลิปทำบะหมี่กึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะแบบ ใส่ไข่ไปด้วย หมายถึงว่าเป็นไข่ห่อบะหมี่กึ่งนั่นเองนะคะ แล้วมันดูน่ากินมากเลยวันนี้ก็เลยจะมาทำค่ะ วันนี้ก็จะต้มแบบแห้งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาเทน้ำทิ้งก่อน จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนต่อไปจ้า นี่นะคะเราก็จะมีไข่3ฟองค่ะ วันนี้ใช้ไข่เยอะหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่จะใส่ลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็จะเป็นพริกค่ะ แต่เป็นพริกหวานนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ใส่ไปตามชอบเลยค่ะ อันนี้อาจจะเยอะเกินไปนะคะ ปรับลดลงได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ คือ KhunTao ก็ชอบแบบเยอะๆไว้ก่อน เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป อันนี้ใช้น้ำมันมะกอก เดี๋ยวเราจะใส่ ไข่ลงไป ตามด้วยบะหมี่กึ่งของเรานะคะ ก็เกลี่ยๆนิดนึง ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ โรยผักที่เหลือค่ะ แล้วแต่เลยนะ คือ KhunTao ก็เสียดายอะยังไงก็ต้องใช้ให้หมดอะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ เราจะต้องพับครึ่งค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ได้โปรด Because I'm afraid ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะไม่ครึ่งมาก แต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวพอพลิกกลับน่าจะสวยแหละ อินชาอัลลอฮ์ เอาละนะคะบิสมิลลาห์ ได้อยู่ได้อยู่ น่ากินมาก แต่เวลาทอดเนี่ยอย่างที่บอกใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไข่ข้างในก็จะสุกเหมือนกัน คือจริงๆถ้าไม่ใส่เนื้อมันก็น่าจะสุกง่ายสุกเร็วอยู่หรอก ว้าฮ่าฮ่าฮ่า no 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 การทำอาหารแบบ KhunTao นะคะ มันจะต้องมีเสียงค่ะ สามีจะชอบว่ามากเลยนะว่าแบบ นี่แกอย่าตกใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ไหม คือ KhunTao ชอบแบบอ้าอ้าอ้าอะไรอย่างเงี้ย สามีก็ด่าประจำค่ะ เพราะเรามุดใจร้ายนะคะ อย่างที่บอกไป เอาละค่ะ นี่ก็น่าจะได้แล้วนะคะ มันน่ากินมาก เดี๋ยวกินกับลูกๆนี่แหละ เดี๋ยวจะตัดให้ดูข้างในนะ เป็นยังไงนะคะ ไม่เห็นเส้น แต่เส้นก็อยู่ข้างในเนี่ยแหละ เห็นไหม น่ากินอ่ะ น่ากินมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปทานกับลูกๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ตาต้าลองนะคะ นี่เพิ่งตื่นเลยนะ หน้าตาเนี่ย บิสมิลลาห์ เซบิสมิลลาห์ Hot right? อร่อย
It has this soft texture
Soft texture. Be careful นะ Bismillah.
inside.
You want to eat now? Yalla.
I want the big noodle part.
Take it. ไปนี่นะคะ กินแบบพิซซ่าเลย
Better than pizza.
เมนาบอกว่า อร่อยกว่าพิซซ่าซะอีก คือนางชอบบะหมี่กึ่ง คือมันอร่อยอะข้างนอกมันก็จะเป็นไข่เนี่ยแหละ แล้วข้างในมันก็จะเป็นเนื้อ เอ๊ะ เป็นอะไรนะ บะหมี่กึ่งนุ่มๆนะคะ คือบะหมี่กึ่งยี่ห้ออินโดมี่อะ มันจะนุ่มกว่าเส้นบะหมี่ของ ไทยเราเนาะ ดังนั้นมันก็จะมีความแบบ นุ่มๆนิ่มๆ อร่อยอะ อร่อย ลองทำดูนะคะ ใช้บะหมี่กึ่งยี่ห้ออะไรก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ลองทำดู เผื่อว่าเด็กๆจะชอบนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอของว่างทานเล่นแบบสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติแล้วก็แอปเปิลที่หั่นไว้แล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ คือจะบอกว่าที่ประเทศเอมิเรตหรือว่าประเทศอาหรับโซนกอล์ฟหรือแม้กระทั่งอาหรับประเทศอาหรับทั่วไปอะค่ะ การหาโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยง่ายมาก เพราะว่าคนอาหรับเนี่ยเขาจะนิยมทานโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ คิดว่าคนอินเดียก็เหมือนกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ยหาง่ายหรือเปล่านะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็มีแค่โยเกิร์ตกับแอปเปิลแค่นั้นนะคะ โยเกิร์ต with apple.
Oh, I know, I know.
Yeah, you eat together.
Mama, I only taste apple with milk. I want apple with milk.
There's no apple with me, baby. I finished apple already. Yeah, who want to eat? โยเกิร์ตกับผลไม้เป็นของโปรดของมารยามนะคะ นางก็รีบมาหยิบไปเลยค่ะ ไม่รอแม่เลยนะคะ
Stop. Sit down.
นี่นะคะ พี่ตาต้าทำการบ้านอยู่
I'm studying.
แต่ว่าน้องเนี่ยก่อกวน แต่พี่ตาต้าก็ชอบนะ
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ตาต้าก็ชอบนะ ชอบที่จะไม่ต้องทำ Yeah, because you don't want to do it anyway.
Mariam is so naughty. I am telling her to stop.
That's why you keep playing with her.
I'm not playing with her.
คนน่ารักตัวจริงอยู่ตรงนี้นะคะทำงาน เอ้ยทำแบบฝึกหัดอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ถึงบางทีนางจะขี้เกียจแต่เวลานางทำนางจริงจังนะขอบอก
Oh,
Oh,
Mariam is so naughty.
You นั่นแหละ naughty.
I'm trying to stop her so many times.
You are not trying at all.
I am.
Oh,
Allah Allah.
ส่วนบ่ายนี้นะคะก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ แกงส้มค่ะที่พี่คนไทยให้มานะคะตะกี้ลองชิมแล้วแซ่บมากค่ะ พี่เขาเป็นคนใต้แท้ๆดังนั้นรสชาติมันก็จะแบบ original แล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะ ลูกชายเพิ่งกลับมาจากเล่นฟุตบอลนะคะ ฮีก็หิวมากค่ะ เราก็เลยจะเอาก๋วยเตี๋ยวให้ฮีทานนะคะ มันเป็นแบบสูตรก๋วยเตี๋ยวแบบมั่วมากอะ่ะ เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวผสมแบบสูตรเฝอค่ะ แต่ใช้ไก่ทำนะคะ ใช้สาระแหน่ ไม่ได้มีแบบโหระพาเราก็ใช้สาระแหน่นี่แหละ ก็ทานได้เหมือนกันนะ มันก็หอมๆดีอะค่ะ แต่โหระพามันจะเข้ากว่าเนาะ ลูกชายชอบทานเผ็ดนะคะ ก็จะ ปรุงใส่น้ำส้ม แล้วก็ใส่พริกไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะทำอาหารให้พ่อละมุดเป็นซุปไก่ง่ายๆค่ะ ซึ่งจะทำแบบอียิปต์แล้วก็จะทำผัดตับด้วยนะคะ วันนี้อยากจะนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาค่ะ แต่ว่าล่าสุดเราพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ใช้ฮอร์โมนนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ย ล่าสุดสามีก็เพิ่งเล่าให้ฟังว่ามีความเป็นไปได้ว่าประเทศนี้อาจจะเริ่มรณรงค์ให้ทานไก่ที่ไม่มีฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อก็จะเป็นแบบแช่แข็ง ซึ่งมันจะราคาถูกกว่า แล้วมันก็มีฮอร์โมนแน่นอน แต่ปัจจุบันก็จะมีทางเลือกแบบใหม่นะคะ ราคามันจะสูงกว่าค่ะ อย่างเช่น ถ้าไก่ 1 กิโลเนาะ ถ้าเป็นแช่แข็งอ่ะ อาจจะ ตัวละ 10 เดียร์ฮัม แต่ว่าถ้าไร้ฮอร์โมนก็จะประมาณ 18-20 เดียร์ฮัม ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักนะคะ ใดๆก็ตาม ล่าสุดก็พบว่าเนี่ยมียี่ห้อนี้นะคะ ที่กำกับว่าไม่มีฮอร์โมน แล้วก็ไม่มีการให้ antibiotic กับไก่ แล้วก็เป็นการเลี้ยงโดยธรรมชาติ ส่วนอันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ เพราะหาตับไม่เจอนะคะ ที่แบบไม่มีฮอร์โมน แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีฮอร์โมนหรือไม่มีฮอร์โมน แต่เขาไม่ได้กำกับไง เขากำกับแค่ว่า เลี้ยงที่ฟาร์มนะ แล้วก็เหมือนแบบปล่อยให้เดินฟรีอะ แบบให้เดินแบบอย่างสบาย ให้ไก่เดินอย่างสบาย โดยที่ไม่มีการกักขังว่างั้นเถอะ แล้วก็ไม่มีการใส่ antibiotic นะคะ ให้อาหารแบบเป็นแบบ ผัก พืชผักอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมาใช้2ตัวนี้ค่ะ ขณะที่รอน้ำเดือดและหั่นหอมไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องเกี่ยวกับแบบฮอร์โมนนิดนึง คือบอกตรงๆว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลเรื่อง ไก่หรือว่าเนื้อสัตว์ที่มีฮอร์โมนค่อนข้างมาก ยิ่งเรามีลูกด้วยเนี่ย เราก็จะยิ่งห่วงกังวล แต่ที่ผ่านมายอมรับค่ะว่า เราไม่สามารถซื้อไก่ที่ไม่มีฮอร์โมนได้อะเพราะโดยส่วนใหญ่มันจะแพงเนาะแบบพวกออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย คือนานๆที่จะได้ซื้ออะนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อนานมากแล้วนะหลายปีแล้วนะ ใดๆก็ตามเนี่ยพอปัจจุบันเนี่ยมันมีทางเลือกใช่ไหมคะ แล้วราคามันก็ณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ ซื้อได้นะคะ ก็เลยคิดว่า มันดีกว่า ถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าให้กับลูก เราก็ควรจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับลูกนะคะ ใดๆก็ตามถามว่าทำไม KhunTao ถึงห่วงเรื่องฮอร์โมนในตัวไก่นะคะ ก่อนแต่งงานเนี่ยตอนยังเป็นโสดก่อนจะมีลูกเนี่ยนะคะ เคยดูรายการรายการหนึ่งในช่องหนึ่ง ชื่อรายการน่าจะกินอยู่คือนะคะ แล้วพิธีกรเนี่ยเขาก็บอกว่าไอฮอร์โมนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเขามาด้วยเนาะมา ดำเนินการเอ้ยดำเนินรายการร่วมด้วย แล้วแกก็บอกว่าอะไรอะฮอร์โมนเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะ มัน มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีผลกับ เพศสภาพของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กเพศชายถ้ารับฮอร์โมนมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวของเด็กผู้ชายนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอฟังแล้วก็ค่อนข้างห่วงแล้วก็กังวลมากเลยขนาดเรายังไม่มีลูกนะ ก็คิดว่าถ้าฉันมีลูกเนี่ยฉันไม่อยากให้ลูกกินเลยอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงพอเรามีลูกจริงๆ มันก็ยากมากเลยที่จะไม่ยังไงอะยากที่จะหลีกเลี่ยงจากการ ซื้อไก่ที่ปราศจากฮอร์โมนอะเนาะใดๆก็ตามนะคะ บรรดาผู้ปกครองก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแล้วกันนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ นักบำบัดการพูดของมารยามเนี่ยเธอก็เคยเตือนว่าให้งดพวกน้ำตาลของหวานที่ทำมาจากน้ำตาลกับเด็กๆ เพราะว่ามันมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก และ ให้งดการกินไก่ เพราะว่าไก่ณปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ฮอร์โมนค่อนข้างสูง แล้วมันมีผลต่อพัฒนาการของเด็กอย่างมากค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ KhunTao จึงกังวลมากกว่าเดิม จากข้อมูลที่เราเคยรู้มาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แล้วพอนักบำบัดบอกอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เรายิ่งต้องระวังมากขึ้นค่ะ ก็จะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ย KhunTao มักจะทำอาหารด้วยเนื้อวัวมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อวัวก็น่าจะมีฮอร์โมนพอสมควร แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ย ในการเลี้ยงไก่ณปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ฮอร์โมนค่อนข้างสูงค่ะ ดังนั้นก็เลยต้องงดไก่นะคะ แต่ ใดๆก็ตามนะปัจจุบันอย่างที่บอกว่าพอเราพบว่ามีผลิตภัณฑ์ไก่ที่ไร้ฮอร์โมนเนี่ยเราก็เลย เลือกสิ่งนี้ให้กับลูกนะคะ สำหรับพ่อแม่ที่มีความกังวลในเรื่องนี้นะคะ เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงการซื้อไก่ที่ไร้ฮอร์โมนได้ยากเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการซื้อปลาทะเล ทำอาหารด้วยปลาทะเลให้ลูกแทนก็ได้ค่ะ มันก็น่าจะดีกว่าค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปได้ นี่เป็นไก่แบบไม่มีหนังเนาะ วันนี้ทำหม้อน้อย ไม่ทำเยอะมาก
Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. Yes, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah. Sorrowful, yeah. My biggest dream's to see you, seeing you be my flesh, 'cause no one is like you. I wish to see you, seeing you be my flesh, 'cause no one is like you. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
I dream of freedom. I dream of peace of mind. I dream of love, super love, supernatural love. And everything I have makes me
สปาเกตตี้ของ KhunTao นะคะ ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเท่ากับคนอียิปต์ ถ้าคนอียิปต์ใส่เนี่ย <laughs> เวลาเขาทำเขาทำแบบมันทุกเส้นค่ะ ประมาณว่าก้นหม้อนี่เต็มไปด้วยน้ำมันเลยนะคะ แต่ว่า KhunTao พยายามจะลดค่ะ แต่โดยปกติก็เป็นคนไม่ใส่เยอะนะ แต่ก็ใส่เยอะกว่านี้ <laughs> ใดๆก็ตามวันนี้ก็คือลดน้ำมันลงรู้สึกว่าตัวเองจะอ้วนเกินไปแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากเลยตะกี้ชิมเนาะดู เส้นแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยนะ คือไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะตอนนี้สปาเกตตี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูน้ำซุปค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วแหละ เพราะว่าเราใช้ไก่แบบไม่เยอะอะครึ่งกิโล วิธีการปรุงแบบอียิปต์ก็แค่ใส่พริกไทยกับเกลือค่ะ คือต้องระวังเรื่องเกลือนิดนึงนะคะ คือต้องใส่ให้พอดีอะ ตอนแรกๆนะ ตอนทำอาหารอียิปต์อะ KhunTao กะเกลือไม่ค่อยเป็นเลยอะบางทีก็เค็มไปนะคะ บางทีก็เค็มน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆเราก็เริ่มแบบโอเค กะได้ถูกต้องแล้วแหละ คือใส่น้อยไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเพิ่มทีหลังทีละนิด แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชายนี่เขาก็อาจจะต้องการความเข้มข้นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเขากินซุปเนี่ยเขามักจะบีบมะนาวแล้วก็โรยพริกไทยดำอีกทีค่ะ เขาจะใช้พริกไทยดำกันนะคะ ไม่ใช้พริกไทยขาวค่ะ มันคนละกลิ่นกันเลยนะคะ อ่ะก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเราวันนี้นะคะ อาหารของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นผัดตับแบบอียิปต์นะคะ ซึ่งเขามักจะกินกับ สปาเกตตี้หรือมักกะโรนีเป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นสปาเกตตี้แบบอียิปต์แต่ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติคนอียิปต์ที่ KhunTao เคยกินเนี่ยเขาใส่น้ำมันเยอะกว่านี้มากค่ะ อันนี้คือแทบไม่เห็นเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นซุปค่ะ ซุปแบบอียิปต์ค่ะ ก็กิน 3 อย่างรวมกันนะคะ แบบนี้เลยตอนนี้ก็รอสามีกลับมาค่ะ เอาละค่ะ KhunTao จะไม่รอพ่อละมุดนะคะ เพราะตะกี้คุยกับพ่อละมุดพ่อละมุดเขาต้องไปทำธุระก็เลยจะกลับดึกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของ KhunTao ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะทานไม่เยอะค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราสามารถกินน้อยลงให้ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดตับแล้วก็มีซุปค่ะ บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ ตามสไตล์อียิปต์ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบเมนูวันนี้ของ KhunTao นะคะ และอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เราเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ